โอ้ย แซด เอ็กซ์ ก็มา สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับช่องของ PS5 นะครับ อันนี้ก็ จะไปตามพี่ๆน้องๆในกลุ่มนะครับว่า ไปนั่งเล่นกันหลังจากออกจากร้านนมเมื่อกี้นะ ไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทัน มีกันอยู่สี่คันตอนนี้แต่ไม่รู้จะมีคันอื่นมาด้วยไหม โอ้นเขาไปข้างหน้ากันหมดแล้วนั่นข้างหน้าผมนี่ก็น้องฟ้าแล้ว โอ้นเลี้ยวกันไปแล้ว ห้าร้อย อาร์ สีดำ เหมือนกันนะครับผมเป็นคาร์บอนทั้งคันเลยเจนสอง ปึ๊บเข้าไปกันแล้ว โอ้น้องฟ้าไปแล้ว โน่นเขาอยู่ตรงโน้นกัน <laughs> เหมือนจะไปเล่นโค้งกันเหรอ โอ้โอ ปึ๊บมีโค้งให้เล่นแค่นี้แหละ ร้อยเอ็ดไม่ค่อยมีโค้งให้เล่นเยอะหรอก หืม เสียงอะไรแวบๆนี่ตามมาทันแล้วนี่ห้าร้อย อาร์ พี่โบนะครับผม ฉายาแม่บักดำว่านสัน <laughs> แต่น้อง อาร์ สิบห้า ล้อแดงข้างหน้า ปึ๊บ โอ้ยพากันเปิดไฟเดียวได้อ้าว <laughs> โอ้ไปแล้วโอ้โหมีแต่น้องน่ารักมากเลยแถวนี้เนี่ย แถวที่ท่องเที่ยวเนาะ โอ้โห ปัดเถอะ มีอดดอกไม้ปัดเถอะเอาคือบ่มีน้ำเขาอ่ะ โอ้โหโปรวาเลนไทน์เนี่ยอะไรเนี่ยรถเยอะขนาดเนี้ย เฮ้อ เปิดใหม่เหรอ โอ้ จอดรถกันไกลโพดมากระไดมาขยันเดินมาช่วยชมปะนี่เด้อ เอาละแต่มา ปึ๊บเราขออยู่ข้างหลังเพราะว่าเราถ่ายคลิป <laughs> แต่น้องฟ้าเราอยู่ข้างหลังเลยเนี่ยไม่ขึ้นหน้าเลย โอ้เราไม่เห็นไฟเลี้ยวขอโทษ แต่ละคนใส่ไฟเลี้ยวแต่งเนาะมันก็จะน้อยๆหน่อยไม่ไม่เหมือนเราไฟเลี้ยวเดิม ปืนอ้าวแม่บักดำแม่บักดำ ไปแล้ว ปืน ตามน้องมาทันแล้ว รถตามทันเลยแซงทุกคนขึ้นมาเลยไหมเนี่ย เอา ช่างไหน เอาช่างไหน ช่างไหนดิเขาไปกันแล้วกันหมดแล้ว จังไหน เขาไปทางนั้นแหละ เราไม่รู้เราไม่รู้เออน้องก็ไปทางนู้นกันอยู่ เดี๋ยวเราไปดักรอข้างหน้าเราไปดักรอข้างหน้า ปืน จริงๆเราควรเข้าท้ายนะ เนี่ยแหละไม่คุยกันก่อน <laughs> ขับรถไม่คุยกัน <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไปซะแล้วล่ะ ปึ๊บ ไปซะกันล่ะ <laughs> เราไม่รู้ไง เราไม่รู้เราก็ไม่แพ้ ปืน โอ้ย แซด เอ็กซ์ ก็มา
กินข้าวกันบอกสิไปอย่างนะสิไปซื้อโค้ก
แซด เอ็กซ์ สีเทา สิบ อาร์ อาร์ สิบห้า ล้อแดง อาร์ สิบห้า น้ำเงิน เออเออโทษโทษโทษ ห้าร้อย คาร์บอน กลับหลังหันกลับหลังหัน <laughs> แต่ละคนกลับหลังหันจะไม่ทันเลยทีเดียว
ไม่ใส่หมวกมาเหรอ
<laughs> ขับรถเล่นกันวันนี้ก็ คลิปสั้นๆไม่ยาวมากครับ เรียวๆเลย ห้าลำห้าลำ แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย